เปลี่ยนลุคครั้งใหม่จิ๊กเนาวรัตน์มองผ่านๆนึกว่าคิมเบอร์รี่ในวัย หกสิบสาม ปี แฮปปี้ชีวิตโสดอยู่กับลูกชายสองคนไม่คิดมีรักครั้งใหม่ รับมีเพื่อนแนะนำผู้ชายให้แต่ตนเองแฮปปี้กับชีวิตโสดแบบนี้มากกว่า มีความสุขกับการอยู่คนเดียวเรียกว่ายังสวยแซ่บไม่เปลี่ยนเลยล่ะค่ะสำหรับนักร้องรุ่นใหญ่จิ๊กเนาวรัตน์ยุตนันท์ที่ครองตัวเป็นสาวโสดสุดแซ่บมานานจนมีกระแสออกมาว่าเพื่อนๆหลายคนได้แนะนำหนุ่มหล่อๆให้เพื่อให้มาเป็นเพื่อนใจมีโอกาสได้เจอเจ้าตัวเลยถามถึงเรื่องนี้โดยจิ๊กเนาวรัตน์ได้ยอมรับว่าเพื่อนสาวสุดซี้อย่างแอลอัมพาก็ได้มีแนะนำคนมาให้รู้จักหวังให้เพื่อนมีรักครั้งใหม่ให้หัวใจชุ่มฉ่ำแต่ตนเองรีบขอปฏิเสธทันควันเพราะว่าไม่พร้อมรับเปิดใจมีรักครั้งใหม่กับใครทั้งนั้นเพราะตอนแฮปปี้กับชีวิตโสดที่ลงตัวมากๆแล้วไม่มีใครไม่รู้จักจิ๊กเนาวรัตน์ยุกนันท์นักแสดงดาราหญิงที่มีผลงานการแสดงและได้รับความนิยมสูงสุดในช่วงปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า จนถึงปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า โดยจิ๊กเนาวรัตน์เข้าสู่วงการบันเทิงด้วยการประกวด Miss Audace เมื่อวันที่ สิบสี่ ตุลาคม ปี สองพันห้าร้อยสิบแปด ขณะที่มีอายุเพียง สิบเจ็ด ปี ได้รับตำแหน่งขวัญใจช่างภาพและสื่อมวลชนและรอง Miss Audace อันดับหนึ่ง จากนั้นจิ๊กเนาวรัตน์ก็ได้มีผลงานการแสดงเรื่องอื่นๆตามมาและยังเป็นหนึ่งในสามนักดาราแสดงสามใบเถาภายใต้สังกัดจีระบันเทิงฟิล์มโดยมีเพื่อนรุ่นน้องอีกสองคนก็คืออัมพาภูสิทธิ์และสุพรรษาเนืองพิรมทั้งนี้จิ๊กเนาวรัตน์นอกจากจะงานในบันเทิงแล้วในทางสังคมเธอยังอุทิศตนใกล้การเป็น Blue Angel หรือจิตอาสาให้กับโรงพยาบาลรามาธิบดีก่อนหน้านี้ยังอาสาแต่งหน้าที่โรงพยาบาลแห่งนี้ด้วยด้านชีวิตส่วนตัวจิ๊กเนาวรัตน์นั้นได้แต่งงานกับเต็กแสงอุภัยพรมีบุตรชายสองคนคือเจเจและน้องชายทีเจที่ปัจจุบันก็โตมาหล่อเหลามากเลยทีเดียวล่ะค่ะนางเอกในตำนานมาเผยเรื่องราวความรักแบบเจาะลึกครั้งแรกจิ๊กเนาวรัตน์ออกรายการดัง Club Friday Show จากครอบครัวเรียบร้อยคุณแม่เป็นอาจารย์คุณพ่อก็เป็นข้าราชการยุคนั้นเต้นรำทำกินไม่ได้ ตอนไปประกวดมิสออดาสหนีไปเลยเพราะว่าอยากได้รองเท้าอยากได้ชุดพ่อแม่ไม่รู้จนหนังสือพิมพ์ลงถึงเป็นเรื่องจิ๊กเปิดเรื่องราวอดีตรักครั้งใหญ่ที่ต้องหย่าร้างกับสามีหลังตัดสินใจออกจากวงการบันเทิงไปแต่งงานโดยคบหากับอดีตสามีเพียง สามถึงสี่ เดือนก็ตัดสินใจแต่งงานไปอยู่อเมริกากับสามีตอนนั้นพ่อแม่ครอบครัวก็โกรธเพราะว่าตัดสินใจไปเร็วมากจนกลับมาเมืองไทยเพราะว่าต้องกลับมาเล่นละครนางทาสคิดว่าจะมาชั่วคราวแต่ละครดังมากและใช้ระยะเวลานานจนกลับเมืองไทยเลยสามีก็เลยตามกลับมาด้วยสามีมาตั้งบริษัททำงานที่เมืองไทยและทำให้อดีตนางเอกดังของเราได้อยู่ที่เมืองไทยต่อไปค่ะ